สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
มาครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดวินะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เด่นบนของอาจารย์มีเลข 4 เข้าอยู่นะครับ ส่วนแนวทางคู่สลับบนนี้หลุดทุกท่าน ไม่มี 43 ไม่มี 42 เด่นล่างของอาจารย์ก็เข้านะครับ มีเลข 2 ส่วนคู่ล่างของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 26 62 ดับบนคำนวณได้ 9 ก็ผ่านนะครับ หวยออก 324 งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ วันที่ 1 เดือน 8 นะครับ อาจารย์ใส่ พ.ศ. ผิดทุกท่านเป็นปี 67 ไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจตรงกัน แนวทางเด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 3 ตัวรอง 5 กับ 9 คู่สลับของอาจารย์คำนวณได้ 35 39 59 94 เด่นล่างคำนวณได้ 3 ตัวรอง 8 กับ 6 คู่ล่างคำนวณได้ 35 38 58 68 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ แนวทางของแอดวิ มาต่อกันที่แนวทางจับชุด 2 ตัวเหนือใต้ จากคู่มือเสี่ยงโชคปกเขียวนะครับ จัดทำข้อมูลโดยแอดฝนทุกท่าน เลขในตารางปกเขียวด้านบนได้ 736 ข้างล่างได้ 940 จับได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ก็แคปหน้าจอไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอานะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางของแอดให้ด้วยใจ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 9 ชุดนะครับ มี 07 17 27 08 18 28 09 19 29 จับ 3 4 5 ใส่เข้าไปนะครับ แนวทางของอาจารย์งวดก่อนใบที่ผมลงนั้นหลุดไปทุกท่าน อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็คือใบนี้นะครับ สองตัวคำนวณได้ 08 09 28 29 กัน 07 ใบนี้จับ 3 กับ 4 ใส่นะครับ แนวทางของแอดให้ด้วยใจ มาต่อกันที่แนวทางของแอดซันเดย์นะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 4 ก็มาทั้งสองเลยนะครับ 4 ไปด้านบน ส่วน 6 นี้ลงไปด้านล่าง สำหรับชุด 2 ตัวของอาจารย์ไม่มี 2442 ไม่มี 2662 นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 0 กับ 2 ทุกท่าน ตัวเน้นก็คือเลข 2 นะครับ 2 ตัวมี 2303 อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ได้ 0527 3 ตัวได้ 203 กับ 702 แนวทางของแอดซันเดย์นะครับ มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของแอดเอื้อยหล่า งวดที่ผ่านมาข้อมูลบนของอาจารย์หลุดนะครับ ส่วนข้อมูลล่าง อาจารย์คำนวณได้ 42 ก็หลุดไปบนทุกท่าน หลุดไปบนเข้าตัวกลับนะครับ ตัวกลับ หวยออก 324 ทางเดินเลขงวดก่อนประมาณนี้ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เด่นด้านบนคำนวณได้ 7 นะครับ 2 ตัวได้ 87 ชุดเดียว 3 ตัวได้ 187 287 แล้วก็ 387 ส่วนแนวทางเด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 3 ตัวเดียวนะครับ ข้อมูลชุด 2 ตัว ก็จะมี 37 38 แล้วก็ 39 นะครับ 37 38 39 ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็สามารถเก็งได้หมดทุกท่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์บุญรอดนะครับ เป็นข้อมูลด้านบน ตัวเด่นคำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ ในวงเล็บ 56 สองตัวแถวบนของอาจารย์มี 51 53 59 แล้วก็แถวที่ 2 นะครับ มี 60 กับ 63 มาต่อกันที่แนวทางชุดเต็มของแอดประกอบ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 2 2 มานะครับ เข้าทั้งด้านบนด้านล่าง สามตัวของอาจารย์นี่หลุดนะครับทุกท่าน หลุดไปตัวเดียว แต่ที่เข้าก็เห็นจะเป็นข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์เข้าทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ มี 24 กับมี 26 เข้าตรงๆ เลยทุกท่าน หวยออก 324 26 นะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ วันที่ 1 เดือน 8 ปี 68 อยู่ด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 0 3 ตัวมี 294 697 204 แล้วก็ 508 ข้อมูลชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 92 94 96 97 02 04 05 08 แล้วก็ 90 ตามนี้ครับ แนวทางชุดเต็มของแอดประกอบ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดนางพารวยนะครับ เป็นข้อมูลจับคู่ด้านบนทุกท่าน หรือว่าจับคู่ 2 ตัวด้านบน งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายสูตรนี้ของอาจารย์ผมลงให้อยู่นะครับ มัดแล้วได้ 24 ตรงๆ ทุกท่าน หวยออก 324 สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ หลัก 10 คำนวณได้ 4 5 6 7 8 หลักหน่วยได้ 8 9 0 1 จับเข้าคู่ได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ใครรอใครตามสูตรนี้อยู่ อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ แนวทางจับคู่ 2 ตัวด้านบนนะครับ สูตรขนมไทยของแอดนางพารวย เอามาฝากอีกสูตรนะครับ จับคู่ 2 ตัวด้านบนเหมือนกัน แต่ว่าสูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ แต่เห็นว่าสูตรของอาจารย์มัดได้ 24 เหมือนกันทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ก็คือใบนี้ สูตรคำนวณได้ 34 34 5 6 7 8 นะครับ กับ 7023 จับเข้าคู่กันได้ก็อยู่ด้านล่างเลยทุกท่าน ชอบสูตรไหนตามสูตรไหนก็แคปหน้าจอไปนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณทุกท่าน พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดเจ๊นกนะครับ ขอกอดฝัน เป็นแนวทางขนมไทยนะครับ ชุด 2 ตัวคำนวณได้ 9 ชุดนะครับ มี 53 58 64 54 63 68 83 84 88 นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้ ตัวเด่นของอาจารย์ให้มาตัวเดียวก็คือเลข 8 ทุกท่าน แนวทางของเจ๊นกขอกอดฝัน มาต่อกันที่แนวทางของแอดตูน แอดตูนงวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย 2 ตัวที่ผมขีดเส้นใต้นี้เข้าตัวสลับนะครับทุกท่าน 34 ก็จะเข้าเป็นคู่ทางนะครับ งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ เด่นตัวเดียวของอาจารย์คำนวณได้ 3 นะครับ ได้ 3 3 ตัวได้ 793 ชุดเดียว สำหรับข้อมูลชุด 2 ตัวมี 36 37 93 แล้วก็ 97 ครับ 36 37 93 แล้วก็ 97 แนวทางของแอดตูน มาต่อกันที่แนวทางของแอดรัชนกไฮเปอร์นะครับ เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวทุกท่าน เป็นข้อมูลชุด 2 ตัวเหนือใต้ ส่วนวันที่นี่อยู่บนสุดนะครับ วันที่ 1 เดือน 8 ปี 2568 ต่อมาจะเป็นข้อมูลด้านล่างของแอดหนาวน้ำค้างนะครับ วันนี้อาจารย์ทำได้ 5 ชุดด้วยกันทุกท่าน มี 04 07 16 06 แล้วก็ 67 มีแนวทางแต้มมาให้ด้วยนะครับ แต้มของอาจารย์ได้ 3 4 7 อีกใบหนึ่งของอาจารย์ครับ ตัวเด่นได้ 04 ชุดเดียวนะครับ มีชุดกันด้วย 07 ทุกท่าน แนวทางข้อมูลด้านล่างของแอดหนาวน้ำค้าง ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ